สัมภาษณ์หน่อย
ไม่น่าลวดร้อยไว้
นะคะ
ครับ
เป็นไงคะทริปนี้
สวัสดีครับ
มีที่นอนสุขสบาย
สุขสบายสำราญนอนกับพื้น
สำหรับนอนกับเพื่อนมีเพื่อนเป็นฝรั่ง
กองกระดาษมีเพื่อนเป็นฝรั่งด้วยสนุกสนาน
ก็ สนุกสนาน
ต่างเหี้ยอะไรอังกฤษ
เออ
เป็นอังกฤษ
ก็ฝรั่งอะไรเฮีย
พี่คะเป็นไงบ้างคะทริปนี้
เดี๋ยวพูดเลย คลิปนี้นกกระจอยนกทา
กระเฮี้ยนกระหือรืออยากมากันเป็นไงล่ะ <laughs> เละ
กระเฮี้ยนกระหือรือ กระเฮี้ยนกระหือรือ
เล็กอ่ะ เล็กกลับเลยใช่ป่ะ
ครับ งานพี่ดมอยู่ตรงไหนอ่ะ บ้านพี่ดมอ่ะ
นู่นถามคุณเล็กนี่ถามเจี๊ยบอะ
เออ
อยู่แถวแถวแถวไหนอะ
บ้านพี่จิ๊กเนี่ย
อ๋อเหรอน้องปฐมอ่ะ
ไปป่ะ
ไม่ไป
เดินเข้างานเลยป่ะ
ไปถึงนู่นกี่โมงอ่ะ ไปก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรค่อยกลับไปอาบน้ำ
แวะเข้า
เย็บเอาเมมพี่กลับไปก่อนก็ได้
พี่เอากล้องไป กล้องหนูไม่ใช้หรอกไม่มีแบต